สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนเคาะแล้วทดลองเปิดเรียน 100% ทั่วประเทศ 13 สิงหาคมนี้ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจากไทย PBS นะครับ เคาะแล้วทดลองเปิดเรียน 100% ทั่วประเทศ 13 สิงหาคมนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยผลประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจให้เริ่มทดลองเปิดเรียนปกติ 100% วันที่ 13 สิงหาคมนี้ โดยนักเรียนต้องทำบันทึกประจำวันเพื่อเป็นข้อมูลสอบสวนโรคเมื่อมีความเสี่ยงเกิดโรคโควิด -19 วันที่ 7 สิงหาคม 63 นายณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจ พิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครั้งที่ 2/2563 โดยเปิดทดลองเรียนเต็มรูปแบบ 100% ทั่วประเทศเริ่มวันพฤหัสบดีที่ 13 สิงหาคมนี้หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงนามรับทราบในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ ขณะที่นักเรียนทุกคนจะต้องบันทึกประจำวันเพื่อเป็นข้อมูลว่าไปในพื้นที่ใดมาบ้างเพื่อเป็นข้อมูลหากพบความเสี่ยงการเกิดโรคโควิด -19 โดยครูจะเป็นผู้จัดการดูแลส่วนมาตรการการเว้นระยะห่างจากเดิมที่ต้องให้เว้นระยะ 1.5 เมตรก็สามารถจัดพื้นที่ได้ตามปกติ นอกจากนี้นักเรียนจะต้องยึดหลักสวมหน้ากากใช้เจลล้างมือตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดสำหรับการทดลองเปิดเรียนเต็มรูปแบบ 100% จะต้องมีการประเมินเป็นระยะเพื่อปรับแนวทางให้สอดคล้องกับสถานการณ์อีกทั้งกระทรวงศึกษาธิการจะหารือเพิ่มเติมในเรื่องเกณฑ์การวัดผลเด็ก ต่อไปในอนาคต ซึ่งย้ำว่าไม่จำเป็นต้องเน้นเฉพาะการสอบเสมอไปเนื่องจากนักเรียนเรียนวันเว้นวันนะครับเพราะฉะนั้นผลการเรียนในเทอมนี้ น่าจะไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าการเรียนอยู่กับบ้านกับการเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับแตกต่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับมีแนวทางว่าอาจจะไม่ได้วัดผลจากการสอบเสมอไปนะครับก็ต้องรอดูว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ